ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ได้พา มาอัปเดตทุเรียนนะฮะซึ่งเราเคยได้พามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับขี่รถผ่านนะครับก็เลยแวะเข้ามาอัปเดตให้สมาชิกดูนะครับ เป็นสวนที่อยู่อำเภอศีขรภูมินะครับ เรามาดูตอนนั้นเมื่อน่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากต้นคู่ต้นแรกนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นด้วยสภาวะอะไร นะครับ รู้สึกใบจะร่วงนะครับ กล้วยนี้ก็เป็นกล้วยพี่เลี้ยงได้ดีนะครับ ในช่วงระยะหนึ่งนะฮะนี่ฮะ ใบนะครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับ นี่ฮะ น่าจะ ดูรู้สึกฟางจะหนามากเปียก เหมือนกับเพิ่งจะใส่น้ำช่วงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ชุ่มๆอยู่ แต่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรได้นะครับ แล้วดูลำต้น อ้วนนะครับ ส่วนบนเนี่ยจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะอั้นๆนะครับ แต่ใบนี่แข็งโป้งเลย นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามี ยาดีอะไรนะฮะมาใส่ อีกต้นนี้ก็สวยนะครับ เป็นต้นเดียว ต้นนู้นก็สวย ทุเรียนพวกนี้ผมว่าน่าจะเน้นเรื่องของลำต้นนะครับ ต้องไปที่ลำต้นแน่นอนเลย นะฮะเหมือนกับลำต้นจะใหญ่มากนะครับ พุ่งมาก ดูชุ่มมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 15 นาฬิกากว่าๆนะครับ เนี่ย รู้สึกจะชุ่มนะฮะยังรู้สึกเปียกๆอยู่นะครับ น่าจะเพิ่งให้น้ำไปไม่นานเนี้ย นะครับ ก็แล้วแต่สวนนะ บางที่เขาก็จะให้น้ำที่แตกต่างกัน นะครับ ดูไปยอดสวยมากเลยนะครับ ดูกล้วยพี่เลี้ยงฮะ โหใหญ่มากสูงมากนะครับ นู่น น่าจะอยู่ประมาณสัก 5 เมตรนะครับ 5-6 เมตร 4 เมตร 5 เมตรได้เลย นะครับ จากใบนั่นแหละนะครับ ปิดหมดเลยนะครับ คุมหมดเลย ก็มีการแต่งกิ่งอยู่นะฮะ แต่งกิ่งให้กิ่งใหญ่ออกนะครับ เจ้าของไม่อยู่นะครับ ก็เหมือนเดิม วิสาสะเขามาดู ทางนู้นเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ ส่วนต้นทางนี้จะ ไม่ค่อย โตดีเท่าไหร่นะครับ จะ นี่ฮะอาการใบอย่างนี้นะครับ ของส่วนผมก็เป็นนะครับ แต่ว่า น่าจะเป็นใบที่มันแก่เองมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กดยอดด้วยนะครับ กดยอดขยายลำต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้กับเขานะ เราก็ มาดูนะครับเดี๋ยวไปดูต้นทางนี้กัน มีอยู่หลายต้นนะฮะ ต้นนี้ก็อ้วนนะครับ อ้วนมาก รู้สึกจะเสริมฟางขึ้นสูงอยู่นะครับ นี่ สวยอยู่นะครับโคนใหญ่แล้วฮะ ถ้าปีหนึ่งได้ใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับโคนใหญ่ ใบนี้ฮะดู มีอะไรดูดซับหรือเปล่านะครับด้านหลัง ม้วนเลยนะครับ รู้สึกว่าจะ รู้สึกจะแก่เลยนะฮะ ใบนี้จะเขียวเข้มเลยตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย เคมีหนักหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ แล้วแต่เพราะว่าเราไม่ได้เจอเจ้าของสวนก็เลยบอกไม่ได้นะครับ นี้อีกนะครับ พืชพี่เลี้ยงดีมากเลยนะครับต้นนี้น่าจะผิดสูตรแล้วนะครับ น่าจะไม่ไหวนะครับน่าจะปัญหาที่ดิน รวมๆกันเป็นส่วนด้วยนะครับ ประมาณสัก 2-3 เดือนนะฮะที่ผมเคยมาดูกับ ลุงอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาด้วยกันตอนนั้นนะครับนี่อาการใบ ปกติแล้วใบทุเรียนจะไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะฮะ ก็ไม่ค่อยร่วง ดูชุดนี้โตนะฮะใหญ่มาก นะครับชุดนี้ใหญ่ สวยเลยนะฮะเป็นจุดเด่นของสวนไปเลย นะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะเป็นไซส์ที่เรา อยากได้มากๆนะครับ ถ้าทำได้ขนาดนี้ทุกต้นอ่ะสุดยอดเลยนะฮะ สมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวดูความชื้นที่โคลนกันหน่อย น่าจะให้น้ำไปหยกๆเองเนี่ยฮะ แปลกเหมือนกันที่ให้น้ำช่วง เวลานี้นะครับก็ ดูฮะกิ่งอะไรเนี่ยโอ้โหใหญ่สมบูรณ์ นะครับ ได้ผลแน่ฮะได้ผลแน่ต้นนี้นะครับ ต้นที่สมบูรณ์กว่าเพื่อนเลย นะครับก็มีน้อยนาปากช่องนะครับ ใบเบ้อเร่อเลย รู้สึกทางนี้จะโคนใหญ่นะครับ จะมีรวมๆอยู่ประมาณสัก20กว่าต้นได้นะครับ 20-30 ต้น ฝุ่นนะครับเขาทำถนนใหม่ นะฮะเนี่ย สวยสวยนะฮะสวย ใบแข็งโป้งเลยนะครับ ไม่เจอเจ้าของสวนนะครับว่าเขาใช้ ตัวไหนดี นะครับเราจะได้ปรึกษาสอบถามสวนเจ้าของสวน นะ <coughs> ฮะ <coughs> เพิ่งจะหายหวัดมานะครับก็มีธุระทางอำเภอสังขะนะครับก็เลยได้แวะเข้ามาดูนะครับมาอัปเดตให้ นะฮะก็จะได้รีบกลับนะครับ โคนจะใหญ่นะครับโคนใหญ่ ใบนี้แข็งนะครับพืชพี่เลี้ยงกล้วยนะครับ กล้วยแบบนี้โอ้โหนะครับ แสดงว่าเลี้ยงได้ดีมากนะครับดูแลดีมากโคนใหญ่สูงมากนะครับ ระยะห่างประมาณ2 เมตรนะครับสูง ไม่ต้องปลูกใกล้นะครับปลูก2 เมตรก็ได้แต่เลี้ยงให้มันสูงขึ้นนะครับ นะก็มีมะละกอ ผสมผสานกันไปนะครับ บางทีก็ หลายๆอย่างนะครับ มันชะงักมันอะไร นะฮะเพราะว่านี่ให้นะสปริงเกอร์ให้น้ำ เป็นท่อขนาด4 หุนนะครับท่อเล็ก เป็นท่อเล็กแล้วทีนี้มัน การเหวี่ยงของน้ำน่าจะไปไม่ทั่วถึงนะครับ ทำให้มันชะงักนะฮะผมว่าตอนที่มาดูทรงทีแรกนะครับรู้สึกจะดี เหมือนจะไปได้เร็วมากนะครับเนี่ยเหมือนกับจะ สปริงเกอร์จะอยู่ห่างถ้าเป็นไปได้มีสักตัวหนึ่ง ที่อยู่ทางนู้นนะฮะอันนี้ก็ระยะห่างประมาณสัก 60-70 เซนแล้ว นะครับไปทางนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับให้น้ำมันกระจายถึงๆหน่อย หรือไม่ถ้าน้ำเหลือเฟือหรือระบบการจ่ายน้ำดี เราก็ใช้3ตัวเลยก็ได้นะครับทำให้เป็นสามเหลี่ยมนะฮะ พัดล่อลากออกไปด้วยนะครับที่ผมเห็นจากหลายๆคลิปนะครับที่เขาลองทำ นะครับชุดใบสวยมากนะครับ ไม่มีแมลงไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูความลับ ในนี้สินะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นดินธรรมดานะครับมีแกลบด้วยนะครับ ดินธรรมดาผสมแกลบ นะครับ น่าจะเพิ่มให้กับต้นทุเรียนนี่แหละ นะฮะ ทางโน้นเขาปลูกมะม่วงหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะใช่ทุเรียนเพราะว่า เห็นบางสแลนให้อยู่ นะครับน่าจะเป็นมะม่วงทางนู้นนะครับ ในถังนี้มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปดูถังน้ำก่อน เขาได้ใส่ฮอร์โมนอะไรหรือเปล่านะครับ กล้วยแบบนี้ที่บ้านผมก็มีนะครับผมปลูกไว้อยู่แต่ยังไม่โตนะครับ แถวบ้านแถวอีสานเรียก เล็บมือนะครับ น่าจะเป็นที่ใส่น้ำเอาไว้รด ตักใส่บัวรดหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะใส่บัวรดเฉพาะบางจุด นะครับ จะมีถังดำอยู่ตรงนี้อยู่ น่าจะมีอะไรดำๆเราจะได้ดูนะครับว่า เขาผสมอะไรลงไปด้วย นะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย ก็ช่างมันนะครับเดี๋ยว สักวันเดี๋ยวเรามีโอกาสนะครับก็จะได้มาเจอ กับเจ้าของสวนนะครับ แล้วก็อาจจะได้คุย กันหลายๆอย่างนะครับ มี อาจจะ มีเทคนิคดูแลดีๆนะครับ สวนอย่างนี้น่าทำนะครับมันโปร่งๆมันสบายดีนะครับ ดูระบบน้ำนะฮะพูดนะฮะระบบน้ำ โอ้โหคลองเบลอเลยนะครับกว้างประมาณสัก บอกไม่ถูกนะฮะกว้างอยู่ประมาณสัก เป็น100 กว่าเมตรนะ100-200 เมตรเลยนะฮะ น่าจะได้ประมาณ200 เมตรเลยนะครับ200-300 เมตรนะครับความกว้าง นะฮะแต่ความยาวนี้ไม่ต้องพูดถึงยาวมากนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็มี ไซส์นี้นะครับผิดหวัง ชุดนี้น่าจะมาลงใหม่ นะครับน่าจะลงใหม่ อีกต้นหนึ่งทางนี้ นี่นะฮะ ก็ดูโอเคอยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ แต่ตอนที่มาดูผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนั้นเดี๋ยวจะกลับไปย้อนไปดูเหมือนกันว่าเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า สภาพตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 เดือน 4 เดือนเรามีโอกาสผ่านเราก็จะได้มา อัปเดตให้สมาชิกดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวของแถมมีเงาะต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยของผมเนี่ยรู้สึกจะปลูกแล้วใบไหม้มากนะครับ แต่ที่นี่ปลูกไม่มีใบไหม้เลยนะครับ ดูสวยอ๋อเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ต้องมียาดีแน่นอนเลยนะครับ ช่วยพี่เลี้ยงนะครับช่วย ของผมใช้การบังแดดเอา นะครับ ก็กิมไผ่กิมซุ่งนะครับเป็นผสมผสานไป นะครับเล็กๆจุดเล็กๆแค่นี้ก็เป็นจุดขายของเราได้แล้วนะครับจุดดูจุด อะไรได้นะครับ ในโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ มีข้อเสนอแนะดีๆอะไรก็ แนะนำมาได้นะครับ รู้สึกบางทีเราเดินไปนะครับมันจะดินรู้สึกดินนุ่มๆนะฮะ ดินนุ่มๆเหมือนกับ การให้น้ำใช่เลยนะครับ ผมว่ามีส่วนมากสปริงเกอร์อยู่นี่ สปริงเกอร์อยู่นี่แต่ว่าน้ำมันเหวี่ยงมาถึงนี่นะครับ ไปทางนู้นน้อยนะฮะ รากบางทีไม่ถึงนะครับ องศาของสปริงเกอร์น่าจะไม่ถึงนะครับมันชะงักแน่นอน รู้สึกว่ายอดมันอั้นนะครับยอดมันไม่พุ่งนะฮะเนี่ย เป็นยอดอย่างนี้นี่ นะครับ น่าจะน้ำไม่ถึงด้วย น่าจะแก้ปัญหาได้แล้วเพิ่มน้ำเข้าไปในส่วนหนึ่งนะเพราะว่าโคกมันไม่สูงมากถ้าโคกสูงมากเนี่ย น้ำโดนปุ๊บก็ไหลลงไปถึงนู่นได้นะครับแต่นี้โคกบานๆนะครับตกลงก็ไม่ไหลซึมมีโอกาสซึม ได้เร็วอยู่ นะฮะ ก็น่าจะเรื่องปัญหาเรื่องน้ำอีกสักนิดนึง ผมคิดว่านะ อันนี้ก็มันห่างนะครับถ้าอยู่ตรงกลางต้นก็ไม่เป็นไร นะครับถ้าอยู่ตรงกลางระหว่างสองต้นเนี้ยประมาณนี้ไม่กลางก็ได้ประมาณนี้ น่าจะเหวี่ยงได้ในจุดหนึ่งอยู่ หรือไม่แล้วก็ต่อไปทางนี้อีกหนึ่งนะครับไปขึ้นอยู่นู่น ช่วยนะครับ ต่อไปโตขึ้นแล้วก็ค่อยใหญ่มาเรื่อยๆนะฮะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ครับขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับผม